สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอิคคิวมาขอต่อ ภาพสภาพการเป็นอยู่อยู่ทุ่งนาเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ อยู่นา ซึ่งก็มีสระ เนื้อที่ขุดสระนี่ก็ สองไร่ที่บอกล่ะค่ะ ที่เว้าให้ฟังล่ะ ก็ไต่ลงไปทางพู้นก็คือทำนาค่ะทำนา สามไร่ รอบคูสระนี่ก็ ยายน้องอิคคิวก็เอา ต้นไม้ค่ะมาปลูก ปลูกไว้ ปลูกไว้รอบรอบสระค่ะ นี่ก็ ไร่ข้างนาค่ะข้างนา เพื่อนบ้านเพิ่นเพิ่นปลูกอ้อยค่ะ แต่ต้นไม้แถวนี้นี่คือต้นดู่นี่ก็คือ ยายน้องอิคคิวก็เป็นคนปลูก เพราะว่าที่เรามันก็ ไปสุด นั่นพอดีเพิ่นน่ะปลูกของมาคิดของเราก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ คือต้นไม้เรามันก็ ปลูกไว้ เพื่อลูกหลานมันเป็นต้นดู่ค่ะต้นดู่ ปลูกประดู่ แล้วก็ มีไม้ประดู่ไม้พะยูงค่ะ ปลูกอ้อมสระ มีกฐินเทพา มีไผ่ ไผ่ ไผ่เลี้ยงไผ่เขียวน่ะค่ะ ก็ปลูกไว้ในสระนี่เดี๋ยวมันแปลนเบิดเป็ดค่ะเป็ดกินหมด มีจอกมีแหนเป็ดมันกินหมดเลย แล้วก็เนื้อที่ ที่เป็นที่อยู่นี่อีกก็ไร่หนึ่งค่ะ เอาเก็บไว้ ไว้ใช้การใช้งาน ให้มันมีที่จอดรถ ค่ะรอบรอบนาเนี่ยก็มีตั้งแต่ป่าอ้อยค่ะ หลังจาก เพิ่นแล้วนาแล้วหยังเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็จะ ได้ลงตัดอ้อยกันค่ะ บ้านนี่ชื่อบ้านนอกดาวน์ค่ะ เห็นลุงพลป้าแตนเลาซื้อ ก็เลยอยากได้คือเลา ก็เลยบอกลูกลูกแม่อยากได้แบบนี้แหม <laughs> เขาเลยซื้อให้ ก็พอได้อยู่แต่ตาอยู่หลังพู้นอยู่ในในพู้นอยู่คนละหลัง ค่ะ ก็อยู่ ที่อยู่ตอนนี้ก็คือ ยังบ่ทันกลับบ้านค่ะเพราะว่า ตา บ่มีผู้ดูแล เป็ด บ่มีผู้ดูแลเป็ดบ่มีผู้ดูแล นาไว้ท่าเลา เพราะว่ามีคนสั่งให้ตาทำ เตียงค่ะ ปลูก หญ้าแฝกค่ะ ปลูกหญ้าแฝก ไว้รอบสระ ตายเบิด <laughs> เหลือบ่จักกี่ ต้นค่ะ คือสระค่ะ สระน้ำ ปล่อยปลาลงนี่ก็ กินยากล่ะค่ะ เพราะว่ามันลึก ถ้าอยากกินปลาก็ต้องไปสระใต้ตรงที่ เก็บปลาน้อยมาปล่อยเนาะค่ะ เก็บปลาน้อยมาปล่อย ค่ะ ต้นไม้ รอบสระ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น ความร่มเย็น โอ้ มาอยู่ที่แรกบ่มีต้นไม้จักต้นค่ะ นี่ก็บ่ทันได้ใหญ่ต้นไม้ ปลูกเสริม ก็หญ้าแฝกก็ เริ่มสิตายเบิดแล้ว แต่ก็ยังยังเหลืออยู่ อันนี้ ต้นฮวกค่ะ ไม้ฮวกเฮาไม้ลวก ไม้ลวก เอามาปลูกไว้ ใต้ คูสาเฮาน่ะก็ เอาไผ่ค่ะมาปลูกเพื่อ ให้เพิ่นได้รักษา ดิน ป้องกันดินพังของสระค่ะ ต้นไม้อยู่ฝั่ง ทางด้านตะวันออกค่ะ กับเราก็ปลูกเอง ซึ่งทางนั้นก็จะมีกฐินเทพาซึ่งต้นใหญ่กว่าหมู่ต้นใหญ่เร็วกฐินเทพานี่ใหญ่เร็ว ต้นพะยุงนี่ยังบ่ทันใหญ่ยังใหญ่อยู่ค่ะแต่ก็บ่ถึงกับ บ่ทัน กฐินเทพา แต่ยางนี่เด้อค่ะต้นยางต้นยางยางนายางนาเพิ่นเอิ้นยาง ยางนา ก็ไปปลูกไว้พู้นไกลๆพู้นค่ะคูห้วย ปลูกไว้แถวนี้ บ่ยังแหมค่ะ บ่ยังแล้วก็บ่บ่บ่ใหญ่ยังอยู่สามสี่ต้นน่ะแถวเนี่ย ยังบ่ใหญ่ หญ้านี่บ่เอาออกค่ะเอาไว้ ให้เป็ด เนี่ยยางต้นยางปลูกไว้น่ะค่ะ บ่ใหญ่ ก็จะต่อระบบน้ำค่ะระบบน้ำลงไปหานา ต่อลงไป ไปหากองฟาง ต่อไปเพื่อไปรดน้ำ ตอนเราหว่าน เห็ด ตอนเราปลูกเห็ดค่ะ เอาเพื่อต้องการน้ำไปใส่ทำปุ๋ยพร้อมปีกายก็ทำปุ๋ยพอได้ใส่นาค่ะ ข้าวก็เลยงาม เพราะว่าเราทำปุ๋ยเอง อันนี้ก็ยางนาค่ะ บ่ใหญ่บ่ใหญ่ง่าย เป็นไม้นั้นใหญ่แต่มันเป็นนำพื้นดินมั้งค่ะ ดิน ดินเราเอาขึ้นมาจากสระน่ะค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะ อยากให้เบิ่งนี่คือสระน้ำ บ่เหลือหยังเลย ปลูกบัวก็บ่ยัง เอาจอกเอาแหนมาลงก็บ่ยัง เดี๋ยวจะได้ไปหาจอกอยู่สระอื่นมา อยู่นำห้วย เอามาให้เป็ดไว้กินเล่นอยู่ เขากินหมดล่ะค่ะ แต่เรามีให้เขา เขากินหมดเลย สภาพการเป็นอยู่ในนาค่ะ ก็โชคดีมีไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าก็ขุดน้ำแบบเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์เอาน้ำลงสระ เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้ สวัสดีค่ะ